วันนี้ตื่นมาก็สดใสสดชื่นนะคะวันนี้ <laughs> เจอหน้ากันยามเช้านะคะยินดีค่ะ ดีนะคะเจอหน้ากันยามเช้านะคะ กดไลค์กด love ด้วยนะคะกดไลค์กด love ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ3ดวงตานะคะ ขอบคุณ1ไลค์ค่ะ ขอบคุณ1ไลค์1 love นะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะทุกคน ตื่นเช้ามารับพลังงานยามเช้านะคะ ตื่นเช้ามาคอยเจอแต่สิ่งดีๆกันนะคะ สวัสดีพี่มาดามค่ะ สวัสดีวิจารณ์ แสนสิริโอตี้นะคะ แสนสิริโอตี้ค่ะ ขอตัวก่อนครับ ขอบคุณครับผม ขอตัวก่อนครับ ขอบคุณครับผมครับ สวัสดีครับ ขอให้โชคดีมีแต่ความสุขนะคะ เดินทางปลอดภัยจ้า ตื่นนอนแล้ว สวัสดีจ้า อาราดาสวัสดีนะคะ ทำไมตื่นเช้าจังลูก ตื่นเช้าจัง อรุณสวัสดิ์ค่ะ อารดา ยินดีเจอกันแต่เช้าเลยนะคะ สวัสดีลูก สวัสดีค่ะ เจอกันแต่เช้าเลยเนาะ ยินดีนะคะ อยู่ซื่อๆก็โดน เลี้ยว พิจารณา โนดาทำไมตื่นแต่เช้าแท้ลูก สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้าจ้า สวัสดีนะคะ ตื่นแต่เช้า